สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องของสุขภาพเส้นผมนะ เป็นซีรีส์แล้วกันนะคะ ก่อนหน้านี้เฟิร์นแนะนำพี่เอกไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ให้พี่เอกแนะนำตัวเองบ้าง
ครับก็ผมนะครับชื่อเอกนะครับชื่อจริงชื่อกฤษณะนามสกุลอรุณรังสีนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบดีผมเคยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเกี่ยวกับในคลิปของเรื่องปัญหาเส้นผมที่ผมได้อธิบายตั้งแต่0ไปถึง100เลยนะครับใครย้อนไปดูได้นะครับจะได้มีความรู้ว่าผมเนี่ยมันคืออะไรร่วงมาจากไหนแล้วก็วิธีแก้ไขเป็นยังไงครับ
มาถึงคำถามต่อไปที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะอย่างก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องของเซรั่มเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไหม หรือว่า hair tonic เนี่ยจำเป็นต้องใช้ไหม แล้วก็คำถามต่อเนื่องมา ถ้ามีปัญหาสุขภาพผมไม่ว่าจะผมร่วงผมหงอกมีชนะตุอะไรต่างๆเนี่ยเราดูแลแล้วก็รักษาด้วยแชมพูอย่างเดียวได้ไหมพี่เอก โดยที่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นใช้แชมพูอย่างเดียวพอ
ได้ครับถูกต้องครับคือแชมพูทานาริน24ที่ผมได้นำเสนอไปหลายเดือนแล้วเนี่ยนะครับ เป็นแชมพูที่ตั้งใจใส่ถึง24ตัวคำว่า24ตัวคือ24 ingredient คือองค์ประกอบในนี้สามารถรักษาได้ไม่ว่าเพื่อนๆจะผมร่วงผมบางหัวล้านหัวงอกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พูดง่ายๆว่าจบไปด้วยขวดเดียวสามารถทำได้แน่นอนผมเข้าใจดีนะครับว่าคำถามนี้แท้จริงหมายถึงอะไรคือตอนนี้เราได้มีสินค้าหลายตัวนะครับซึ่งอยู่ในแบรนด์ของทานาริน24 1ก็คืออย่างแรกคือแชมพู2คืออาหารผมหรือเรียกว่าง่ายว่าเซรั่มนะครับตัวที่3ก็คือจะเป็นครีมหมักผมนะครับครีมหมักผมเนี่ยคือหมักสำหรับดึงสารพิษออกและตัวที่4จะเป็นน้ำมันใส่ผมสำหรับคนมีปัญหาเส้นผมแห้งแตกปลายทีนี้คนที่เข้าใจเนี่ยคำถามเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาต้องการจะถามว่า อยากจะประหยัดสตังค์เนี่ยใช้แค่แชมพูอย่างเดียวได้ไหมใช่ไหมครับผมเข้าใจอย่างนี้
ประมาณนั้น
ซึ่งตอบว่าได้ครับเฉพาะแชมพูอย่างเดียวเนี่ยท่านก็หายผมร่วงแล้วผมปัญหาต่างๆนี้จะจบด้วยแชมพูเนี่ยแต่ว่าถามว่าทำไมถึงถ้ามันได้แล้วทำไมต้องมานั่งใช้ตัวอื่นด้วย ตัวแชมพูเนี่ยนะครับหน้าที่ของเขาคือขจัดสารพิษที่มันสร้างปัญหาให้ผมเราร่วงเนี่ยขจัดออกด้วยแชมพูนะครับถ้าเราต้องการที่จะใช้แค่นี้ก็ได้ แต่ทีนี้พอมันไม่ร่วงแล้วเนี่ยเราจะทำให้มันขึ้น การขึ้นเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะเพราะว่าผมที่มันร่วงไปนะครับเวลามันขึ้นใหม่เส้นมันจะเล็กลงมาก จะทำให้มันกลับมาเป็นเส้นใหญ่เนี่ยท่านต้องใช้เวลาในการดูแลมันอย่างน้อยปีครึ่งถึง2ปีกว่าเส้นมันจะหนาเหมือนเดิมยกตัวอย่างเหมือนเรามีเด็กมีหลานอยู่ในบ้านเราสังเกตเด็กเกิดขึ้นมาเส้นขนตรงผมเนี่ยจะเล่นเล็กๆก่อนกว่าจะผมดกประมาณสัก 4-5 ขวบจะเริ่มเส้นหนาขึ้นเห็นไหมครับว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวทดลองที่ชัดเจนที่สุดเส้นผมมันจะค่อยๆขยายขนาดมันใช้เวลาเด็กไม่ได้ใช้เซรั่มนะอันนั้นเด็กคือเกิดมาจากการทานอาหารจริงๆเห็นไหมครับว่าใช้เวลาเยอะแต่ในชีวิตจริงอ่ะใครจะมายอมผมบางอยู่ 3-4 ปีลองเพื่อนๆลองนึกดูถ้าเพื่อนๆผมร่วงเนี่ยเพื่อนๆก็คงอยากหล่ออยากจะสวยภายในช่วง6เดือน3เดือนอยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมอ่ะเพราะมันเสียเซลล์นะคนเราเวลารู้สึกผมบางเดินไปไหนมันรู้สึกไม่สวยไม่มั่นใจ และเนี่ยคือคำตอบที่ว่าจำเป็นไหมถ้าเกิดเราอยู่บ้านเราอยู่กลางทุ่งนาเราอยากจะประหยัดไม่จำเป็นก็ได้เราแค่ไม่อยากให้ว่าให้ผมมันร่วงมากกว่านี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเราต้องการให้ผมกลับมาให้มันแก้หายให้มันเร่งมันช่วยมันให้อาหารมันมากขึ้นเหมือนในคลิปก่อนที่พูดไว้เรื่องเซรั่มคืออะไรนะนั่นแหละครับเราสามารถใช้เซรั่มได้ ส่วนคนที่มาดูเนี่ยมันจะมีตัวที่ผมทำเนี่ยเป็นครีมหมักผมนะครับครีมหมักผมนี่ก็คือเป็นทรีทเมนต์นะพูดได้ง่ายตัวนี้จะช่วยตัวแชมพู double ขึ้นไปอีกคือเวลาเราใช้แชมพูเนี่ยนะครับเราสระผมเนี่ยมันจะมีฟองแต่นี้เราสระทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยสมมุติว่าวันไหนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับเพื่อนๆอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับตื่นมาตอนเช้าหลังจากที่เราทำอะไรเสร็จเนี่ยเราก็เอาเจ้าตัวครีมหมักผมเนี่ยนะครับ นวดทาให้ทั่วหัวนะครับมันเป็นสารที่เข้มข้นมากเราทาเสร็จแล้วเราก็ใส่หมวกอาบน้ำหรือว่าจะใช้ผ้าคลุมผมเนี่ยเสร็จแล้วเราไปทำภารกิจอะไร พอไปถึงสักเที่ยงเนี่ยเรามาล้างออกเราจะรู้สึกเลยครับว่าเย็นสบายหัวไปหมดช่วงเวลาที่เราเดินไปทำนู่นทำนี่เราก็ยังไม่ต้องไปล้างออกมันจะค่อยๆซึมเข้าไปในรากผมแล้วมันจะช่วยดึงเอาสารพิษที่มันออกยากคือสารพิษเนี่ยเวลามันตกค้างมันจะมีการเปลี่ยนโมเลกุลแล้วมันจะเกาะกับหนังจะเหนียวมากมันจะออกยากแต่ตัวเนี้ยมันจะไปทำให้เกิดการละลายให้นิ่มให้มันนิ่มหมายถึงว่าหลุดออกมาง่ายโมเลกุลมันหลวมกันนะถ้าใครเรียนเรื่องพันธะจะทราบนะครับมันจะเปลี่ยนประจุจากประจุสมมติบวกกับลบเนี่ยมันจะเกาะกันมันจะดันให้เป็นประจุเดียวกันแล้วจะผลักกันทีนี้พอเพื่อนๆจะล้างก็ใช้ยาสระผมตัวทานารินเนี่ยสระออกเสร็จแล้วก็นวดมันจะดึงออกไปหมดนี่คือตัวเขาเรียกว่าครีมหมักผมทีนี้พอเวลาเราทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะไปช่วยสมมติว่าปกติกว่าที่เราจะใช้ยาสระผมธรรมดาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา3เดือนแต่ถ้าเราใช้ตัวหมักผมเข้าไปช่วยด้วยเนี่ยมันจะเหลือครึ่งหนึ่งจะเหลือแค่ประมาณเดือนครึ่งจะทำให้หนังศีรษะเรากลับมาสมดุลเหมือนเดิมเอาพิษที่มันตกค้างไม่ว่าจะยืดผมย้อมผมอะไรก็แล้วแต่เอาออกไปหมดทีนี้เขาเรียกการซ่อมพอหนังศีรษะเราซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยจะเป็นพวกที่ว่าหัวฟูเคยเห็นไหมครับบางคนเนี่ยหนีบผมบางคนยืดผมบางคนไดผมผมมันจะพองๆฟูๆแตกปลายเกล็ดผมมันเปิดเห็นบางคนต้องไปตัดวิธีในการที่จะแก้ไขคือใช้ตัวนี้เป็นน้ำมันที่ผมทำขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันสารสำคัญที่ผมเอามารวบรวมหลายตัวมากเราเพียงแค่หยดมาที่มือเราหยด2หยดเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ถู หลังจากนั้นก็ทาบริเวณผมมันจะไปทำให้เส้นผมเราที่เกล็ดผมเปิดอ้าอยู่เนี่ยค่อยๆปิดสมานจนเส้นผมกลับมาดีเหมือนเดิมและนี่คือคำตอบที่บอกว่าจำเป็นไหมว่าถ้าเราใช้แค่ยาสระผมอย่างเดียวเพียงพอไหมก็ตอบว่าใช้ได้ครับไม่มีปัญหาถ้าเราไม่ได้เร่งรีบกลับไปที่ผมยกตัวอย่างเหมือนเราดูหลานๆเราเนี่ยนะครับลูกๆเราเนี่ยกว่าเด็กเกิดมาขนผมเนี่ยเส้นเล็กๆเห็นไหมครับเราโกนผมไฟเนี่ย1ขวบกว่าจะผมดกประมาณ 4-5 ขวบก็ต้องใช้เวลา 4-5 ปีกว่าเส้นผมมันจะค่อยๆหนาตัวเพราะบนหนังศีรษะเราเนี่ยครับมีรูขุมขนเป็นแสนรูนะครับมันต้องการใช้เวลาใช้เลือดไปเลี้ยงแต่ถ้าท่านใช้ตัว4ตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดครบชุดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาสระผมนะครับแล้วก็ใส่อาหารผมแล้วก็ครีมหมักผมช่วยยาสระผมในการขับพิษออกแล้วก็ตัวน้ำมันเพื่อในการปิดเกล็ดผมถ้าทำครบ4อย่างนี้ไม่เกิน 3-5 เดือนครับผมจะกลับมาดกดำแล้วมันจะสวยเหมือนเดิมมันคุ้มครับกับเวลา5เดือนคำว่า5เดือนแปลว่าอะไรเราลอง5คูณ3สิครับ5 35 150วันลองคิดดู 150 วันเนี่ยผมเราจากที่หัวล้านผมร่วงเนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมมันคุ้มไหมเราลองคิดดูกับเราต้องใช้เวลา4ปีหรือ3ปีหรือแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดตรงนั้นต้องลองดูนะครับผมท้าเลยว่าสมมุติว่าท่านลองทำ2อย่างดูก็ได้ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากจะใช้แค่แชมพูท่านก็ลองใช้ไป1ขวด1ขวดแรกแล้วท่านก็ดูเวลา มันเดือนนึงมันได้เท่านี้ทีนี้ท่านลองดูจัดมาเลย4ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้ท่านลองใช้แค่1เซตเท่านั้น ผ่านไป2เดือนเนี่ยท่านลองเห็นความแตกต่างเลยระหว่างใช้แค่แชมพูอย่างเดียวกับใช้ครบเซตเนี่ยมันจะเห็นเลยครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก้าวกระโดดเหมือนทวีกำลังอ่ะอันนี้สมมุติว่าเราทำครั้งนึงเนี่ยมันอาจจะได้ผลแค่นี้แต่ตัวนี้ทำครั้งนึงมันได้ผลก้าวกระโดดและเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นกำลังใจเราเพราะคนส่วนมากเนี่ยเวลาเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาจะขยันเขาจะเกิดพลังใจเฮ้ยมันดีจริงๆมันได้ผลจริงเขายิ่งสะขยันและสิ่งเหล่านี้นะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะทำให้ผมเราเนี่ยดกดำเพราะคนส่วนมากหลายๆคนเนี่ยผมเคยเจอนะครับว่าอย่างแบรนด์อื่นเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยเขาเรียกว่าศึกษาหลายแบรนด์เหมือนกันก็จะมีคำถามหลักบางคนบอกว่าเนี่ย2เดือนแล้วทำไมมันยังไม่ค่อยยาวมันไม่ค่อยดกนั่นน่ะคือคนส่วนมากเนี่ยนะครับพอเห็นผลช้าเนี่ยเขาก็เลยเลิกไปก่อนแล้วคิดว่ามันไม่เห็นผลเพราะอะไรเพราะว่าสารอาหารเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าท่านอยากจะให้เห็นผลอย่างชัดเจนก็ขอให้ทำ4ตัวครบครับก็คำตอบขอประมาณนี้แล้วกันครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่เอกมากเลยนะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อรักษาปัญหาผมนั่นเอง เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะคลายความสงสัยลงได้แล้วแหละ แล้วก็เหมือนมีเข็มทิศนะว่าเราควรจะใช้อะไรบ้างเอาจริงคือเราต้องใช้อะไรที่เหมาะกับ
ใช่
lifestyle เรา ถ้ามันไม่เหมาะกับ lifestyle เราเราทำได้ไม่นาน
ถูก
เนอะเราเลือกเอาที่จำเป็นที่มันเข้ากับเราแล้วเรารู้แหละว่าเป้าหมายเราอยากได้เร็วได้ช้าปัญหาเราหนักหรือเบาแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลือกได้เนาะยังไงก็ใครที่มีปัญหาเส้นผมนะคะก็ทักไลน์เข้ามานะเดี๋ยวเฟิร์นทิ้งลิงก์ add LINE ไว้นะคะก็ถ้าทักเข้ามาเนี่ยก็เจอพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกจะช่วยตอบให้นะคะว่าเราควรจะดูแลด้วยอะไรบ้างเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะซีรีส์หน้านะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมดกดำจ้า